โครงการสัตวแพทย์พระราชทานใน
กรมปศุสัตว์ออกหน่วยโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริ
พระราชดำริ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ย
สมเด็จพระพันปีหลวงในพื้นที่จังหวัดลพบุรี วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาสิบนาฬิกา
คือท่านมีแนวพระดำริ ไว้เรื่องการที่จะให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรที่มีฐานะยากจนแล้วก็ห่างไกล
ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอพัฒนานิคมอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี
ที่จะขาดโอกาสในการที่ได้รับ
นายสัตวแพทย์ประภาสพินโยชีพรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เป็นประธานเปิดโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน
การช่วยเหลือทางด้านสัตวแพทย์นะครับ ทางกรมปศุสัตว์ก็รับสนองพระราชสวนี
ในพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
แล้วก็ร่วมกับ กรรมการโครงการของสัตวแพทย์พระราชทาน ก็ก็
โดยมีนายวชิระเกตพันธ์
รับสนอง แนวพระดำริมาแล้วก็จัดตั้งโครงการนี้
รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายสัตวแพทย์จรูญชูเกียรติวัฒนา
นะครับที่จะให้บริการกับประชาชนและก็สัตว์ที่อาจจะด้อยโอกาสหรือห่างไกลจาก
ปศุสัตว์จังหวัดลพบุรี นายธนณัฐอาจินกิจในอำเภอพัฒนานิคมคณะกรรมการโครงการสัตวแพทย์พระราชทาน
การช่วยเหลือนะครับ ก็จะทำโครงการนี้ทั่วประเทศนะครับก็หมุนเวียนกันไปทั่วประเทศ
หัวหน้าส่วนราชการคณาจารย์นิสิตนักศึกษาผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น
ปีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็มาจัดที่โครงการที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ
พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เข้าร่วมพิธี
เหตุผลในการที่จะเลือกที่ลพบุรีนะครับเนื่องจากว่าที่ลพบุรีเนี่ย
นายสัตวแพทย์ประภาสพินโยชีพรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่าการดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานเป็นงานสนองพระราชดำริ
สภาพพื้นที่การเลี้ยงสัตว์เนี่ยมี ปริมาณมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องโคนมโคเนื้อ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
หรือหรือสัตว์สัตว์ปีกนะครับ ในพื้นที่ของลพบุรี
ในการบริการประชาชนชาวไทยให้มีความอยู่ดีกินดีโดยทั่วหน้าและเสมอภาคกันเป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจอีกทางหนึ่ง
ซึ่ง การให้บริการ ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่ทั่วถึงเนี่ย ทางโครงการก็เลยเลือกพื้นที่ตรงนี้ที่จะให้บริการประชาชนได้มีโอกาสเข้าถึงการ
สร้างคุณประโยชน์ให้แก่เกษตรกรผู้ยากไร้อยู่ห่างไกลและขาดโอกาสเป็นความร่วมมือแบบบูรณาการของสัตวแพทย์ไทย
ให้ความช่วยเหลือทางสัตวแพทย์นะครับในเรื่องว่าจะเป็นเรื่องการ ฉีดวัคซีนนะครับเรื่องของการผ่าตัดทำหมันสุนัขแมวนะครับ
และบุคลากรทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของวิชาชีพสัตวแพทย์และวิชาชีพอื่นๆ
การให้รักษาพยาบาลโคเนื้อโคนมที่อาจจะมีเรื่องของ
ต่างผนึกกำลังในการใช้เทคโนโลยีและวิชาการอันทันสมัยของแขนงต่างๆเพื่อบริการประชาชนให้ได้ผลสำเร็จตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
บาดเจ็บหรือถ่ายพยาธิหรือมีทางปัญหาทางด้านระบบสืบพันธุ์ หรือการผ่าตัดที่ มีความช่วยเหลือ ด้านอื่นๆก็จะมีเรื่องของการ ให้บริการด้านสัตวแพทย์มีการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกร
นับเป็นความโชคดีของเกษตรกรจังหวัดลพบุรี
นะครับมีเรื่องของการให้
โดยเฉพาะอำเภอพัฒนานิคมที่จะได้รับบริการจากบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมีน้ำใจดีงามที่จะมาช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยของสัตว์และบรรเทาความทุกข์ร้อนของทุกท่าน
จัดทำ เรียกว่าแร่ธาตุอาหารก้อนนะครับเพื่อจะให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้เองด้วยและส่วนหนึ่งก็คือทำแจกให้กับเกษตรกรในพื้นที่
กรมปศุสัตว์ในฐานะหน่วยงานหลักในการดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์
ก็ต้องขอบคุณทางท่านรองผู้ว่านะครับ
พระราชทานร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างๆสมาคมด้านสัตวแพทย์และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงได้ร่วมกันดำเนินงานโครงการสัตวแพทย์พระราชทานขึ้นมาตั้งแต่ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยห้าสิบจนถึงปัจจุบันโดยกรมปศุสัตว์ได้บูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานด้านปศุสัตว์ในการพัฒนาบริการด้านสุขภาพสัตว์
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในการที่จะสานความร่วมมือ ในการปฏิบัติงานในพื้นที่ ตลอดจนหน่วยงานทางด้านสัตวแพทย์นะครับ ของทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับที่ได้มาร่วมมือครั้งนี้ตลอดจนหน่วยงานองค์กรต่างๆในท้องถิ่น ที่ให้ความช่วยเหลือในการดำเนินการในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วย
ได้จัดให้มีการดำเนินการโครงการสัตวแพทย์พระราชทานในพระราชดำริพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีเป้าหมายการออกหน่วยให้บริการในเขตพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีแบ่งเป็นสุนัขและแมวสามร้อยตัวโคเนื้อและกระบือ หนึ่งพัน ตัวแพะและแกะห้าร้อยตัวโดยมีคณาจารย์นิสิตนักศึกษาสัตวแพทย์และนักวิชาการจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกำหนดดำเนินการระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลา สาม วันสำหรับกิจกรรมโครงการสัตวแพทย์พระราชทานครั้งนี้ประกอบด้วยการตรวจรักษาพยาบาลสัตว์ทั้งด้านอายุรกรรม สูติกรรม ศัลยกรรม การฉีดวัคซีนป้องกันโรคสัตว์ การกำจัดพยาธิภายในภายนอก การเก็บตัวอย่างเพื่อสำรวจสภาวะโรค การฝึกอบรม ให้ความรู้แนะนำการเลี้ยง การดูแลสัตว์ให้ถูกสุขลักษณะ การผลิตแร่ธาตุและอาหารสัตว์แก่เกษตรกรเป็นต้น ทั้งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกภาคส่วนในจังหวัดลพบุรีในกิจกรรมครั้งนี้ มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไปดูได้ทั่วโลกพบข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด